หนึ่งหลุมพรางที่ทำให้เราลดความอ้วนแล้วล้มเหลวโดยไม่รู้ตัวนะครับ หลุมพรางนั้นคือการที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้มีพันธุกรรมที่แตกต่างกัน ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยไขมันที่หน้าท้องจะยุบเป็นอย่างสุดท้าย ไขมันส่วนอื่นจะยุบก่อน แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนที่เขาเป็นคน 10% น่ะที่พุงเขายุบก่อน แต่เราพุงยุบเป็นอย่างสุดท้าย แค่นี้เราก็จะเกิดความท้อแล้วว่าเฮ้ยทำไมเขาพุงยุบทำไมเราถึงพุงไม่ยุบแบบเขา แค่เรื่องนี้นะครับจะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยท้อแล้วหรือบางคนเวลาเปรียบเทียบกันนะครับผมมีนักเรียนในคอร์สคนหนึ่งนะครับเขามีเพื่อนเขาเนี่ยน้ำหนักเริ่มต้นที่ประมาณ 80 กิโลกรัมแต่ตัวเขาน้ำหนักเริ่มต้น 60 กิโลกรัมเขาเห็นเพื่อนเขาเนี่ยน้ำหนักลดลงประมาณ 20 กิโลกรัมแล้วตัวเขาลดลงแค่ 2 กิโลกรัมผลสุดท้ายเนี่ยคนนี้ลดลงมานะครับเหลือน้ำหนัก 60 ส่วนตัวเขาเนี่ยลดลงเหลือ 58 จริงๆตัวเขาผอมกว่านะแต่เนื่องจากเวลาเขาเปรียบเทียบปริมาณไขมันที่ลดลงเขาเลยรู้สึกว่าเขาลดความอ้วนได้ช้านี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนท้อดังนั้นการเปรียบเทียบไม่มีความจำเป็นครับผลสุดท้ายสิ่งที่เราอยากได้ในการลดความอ้วนคือสัดส่วนที่ลดลงและความหนาของชั้นไขมันที่ลดลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเรามีชั้นไขมันที่ลดลงมากๆไขมันก็จะค่อยยุบไปครับสัดส่วนต่างๆก็จะยุบลงทำให้เราใส่เสื้อผ้าสวยแค่นั้นใช่ไหมถ้าเราลองถามตัวเองดูนะครับเราลดความอ้วนเพราะว่าเราอยากใส่เสื้อผ้าสวยใช่ไหมดังนั้นน้ำหนักมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องชั่งเลยผมกับแฟนนะน้ำหนักเริ่มต้นโอเคผม85แฟน97กิโลกรัมก่อนลดความอ้วนโอเคน้ำหนักเราอาจจะลดลงแต่เราแทบไม่เคยสนใจเลยด้วยซ้ำเพราะเราสนใจแค่ว่าถ้าเราน้ำหนักลดลงแต่หน้าเหี่ยวมันคงไม่มีประโยชน์อะถ้าเราน้ำหนักลดลงแต่กล้ามเนื้อฝ่อก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเพราะผลสุดท้ายพอกล้ามเนื้อฝ่อมันก็ทำให้เราโยโย่ได้ง่ายอะสิ่งที่เราอยากได้คือเราคงกล้ามเนื้อไว้ให้ไขมันค่อยๆลดลงในส่วนต่างๆเรื่อยๆเซลลูไลท์ค่อยๆบางลงเล็กลงนิ่มลงนะครับแล้วผลสุดท้ายเนี่ยเราก็มาถึงจุดนี้คือลดความอ้วนมาประมาณ 8-9 ปีแล้วแล้วก็ลดความอ้วนแบบนี้จนกลายเป็นนิสัยเลยผมตื่นมาออกกำลังกายทุกเช้าผมกินอาหาร3มื้อโดยที่มื้อเช้าอย่างราชามื้อกลางวันนะครับ ครึ่งหนึ่งของมื้อเช้ามื้อเย็นกินโปรตีนกับผักแล้วพอเราทำแบบนี้เรา2คนก็เลยลดความอ้วนมาได้ประมาณ 8-9 ปีโดยที่มันจะกลายเป็นลดความอ้วนครั้งสุดท้ายดังนั้นใครก็ตามอยากลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับแนะนำว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นดูแค่สิ่งที่เราทำก็พอเพราะวิธีการลดความอ้วนที่ดีที่สุดคือวิธีที่เราชอบไม่ใช่วิธีที่เพื่อนเราชอบไม่ใช่วิธีที่ดาราคนนั้นทำและผลลัพธ์แต่ละคนก็แตกต่างกันครับบางคนอาจจะได้ก้นใหญ่หน่อยบางคนอยากได้ V shape บางคนอยากได้ทรงกระบอกแต่ละคนมีความชอบและเป้าหมายที่แตกต่างกันดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบการลดความอ้วนของเรากับคนอื่นดังนั้นให้กำลังใจทุกคนนะครับส่วนใครก็ตามที่ลดความอ้วนแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงส่งเข้ามาในคอมเมนต์นะครับผมรออ่านอยู่แล้วเจอกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ